กี่โมงแล้วเนี่ย
ฮะ ยังไม่8 โมงใช่ไหม
เออ ไม่กล้าเล่นนะมัวแต่เดินเวียง <laughs> ไม่สำคัญ
ไม่ลงสักที
ไปดิลงดิ <laughs>
เชี่ย ครับผม <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับที่เรามัน
วันที่ เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่
3
อะไรสามอะไร
ก็เรามานอน2 คืน 3 วัน
วันที่
2 คืน วันนี้ก็วันที่ 12 กันยายน 2563 นะครับ
อ่า
ก็เมื่อวานนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจลุงดำแล้วนะครับ แต่ เราก็จะเดินทางกลับ ในวันพรุ่งนี้ นะฮะวันนี้ก็จะเดินทางไปที่เกาะเต่า นะครับ
ค่ะ
เราจะไปนอนค้างที่เกาะเต่าหนึ่งคืน หลังจากค้างที่เกาะเต่าเราก็จะเดินทางกลับ นะครับก็ ส่วนคุณแม็กซ์จะไปไหนต่อครับ
ไปภูเก็ตครับ
ไปทำอะไรครับ
เที่ยวอะ เรียกว่าคนมีกระตังไปไหนก็ได้แล้วก็
ชีวิตสบายมากอ่ะ
สระว่ายน้ำนี่ก็ใหญ่พอๆที่บ้านผมแหละ ที่บ้านผมก็พอๆประมาณนี้แหละ
บ้านผมก็ใหญ่พอสระน้ำ
ที่บ้านผมใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำไปใช่ใช่ ก็ไม่ต่างจากบ้านเลยมาที่นี่ก็ ไม่ได้ถึงบ้านเหมือนที่บ้านเปี๊ยะเลย
<laughs> อะไรของเขาวะ
ขนาดนี้แหละ ห้องน้ำที่บ้านผมก็ ใหญ่กว่านี้เยอะ
ห้องน้ำรวมฮะ
ก็
ห้องน้ำจะเป็น private นิดนึงฮะจะรวมกันนะ
ครับวันนี้ก็ฝากด้วยสำหรับใครที่มาวันเกิดลุงดำแล้วก็เมื่อคืนอวยพรกันแล้ว ก็ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเกาะเต่า
ใช่
ไปนอนอีกหนึ่งคืน ไปนอนอีกหนึ่งคืนแล้วก็ ได้สองคืน เสร็จแล้วก็ไปภูเก็ตต่อ เสร็จจากภูเก็ตผมก็ไปปัตตานี
ลงใต้ไปเลย
ไปตรงนี้ ไปปัตตานีเสร็จก็เชียงใหม่ นะแล้วก็ค่อยกลับบ้านเพราะว่าที่บ้านบอกต้องใช้เงินให้หมด นะเมื่อคืนยืมใครมาจำไม่ได้ด้วยเพราะว่าเมา นั่งแป๊บเดียว
3,100แล้ว
แป๊บเดียวเนี่ย แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ
เขายังงงอ่ะ
ฮะ หน้าเคาน์เตอร์
เมื่อคืนกูเสียตั้ง3,100เสียอะไรวะ
เสียอะไร 3,100
พันจะพัน
ผมไม่เสียผมแค่พันกว่าบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ 1,200 1,200เขาบอกอะไรนะหนูได้กินเบียร์นะคือ
แป๊บเดียวหน้าเคาน์เตอร์พันกว่าบาท
อะไร
ก็ไปกินตอนไหนไม่รู้เรื่อง
โอ้โหก็นั่งกินอยู่
กินอะไรอ่ะ
และจ่ายได้สองขวดขี้เหร่หน่อยพี่ไอ้นี่ ที่แม่งอยู่ร้าน เลี้ยงมัน3-4 ขวดอ่ะ
ขวดเท่าไหร่ขวด80
เขาขาย50
ขวด 50
ฮะ
เขาขายพวกเรา50
ใช่เหรอ
เออขวด50เอง
เขาให้พวกเรา 50
เฮ้ย กูจ่ายคนละ100หมดเลยเมื่อคืน
ขวดละ112ขวด
ยังไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแต่ขวดเดียวสองขวด อีนั่นน่ะ
มึงแดกเป็นลังเลยเหรอ
ไอ้หน้าที่มันแบบเด็กเด็กกรุงเทพอ่ะไอ้นั่นไอ้หน้าขี้เหร่ขี้เหร่อ่ะ
คิดเลยอ๋อแล้วแล้วแล้ว
3-4 ขวดอะไรเงี้ย นั่นแหละ อีนั่นแหละ ไอ้เจ้าของร้านนี่ก็มาด้วยกันโถ
ที่
มึงไม่ดูทรงเลยอ่ะ
ที่พี่เอบอกว่ามันพูดไม่พออ่ะ
มันบอกมาด้วยกัน
เหมือนเลย
ภาษาอังกฤษแบบว่าไม่น่าฟังเลย
ฮะไอ้นั่นนะ
ใช่ใช่มันพูดภาษานี่
ไอ้ที่แล้วจะไปไหน ทีนี้มันจะไปเย็ดพวกฝรั่งเขาไม่เย็น เว้ยสภาพมึง
เอออินนี่นะเมื่อคืน
ตอนนั้นแม็กยังไม่มาเห็นคนขึ้นไปร้องเพลงบอกคิดเหมือนกันเลย
แล้วก็มันดาวนะเมื่อคืนเนี่ย แม่งดาวซินโดรม
<laughs>
กูดูแล้ว
แว่นหลุดแล้ว แว่นหลุดเปล่า แว่นน่ะ
เอา
แล้วมึงยังถ่ายอยู่เนี่ยโอ้โห มึงขยันถ่ายทั้งผัวทั้งเมียอะไรเงี้ย ขยันถ่ายเยอะหนา
งานเต็มเลยนะแต่ว่าไม่ได้ตัดต่อเลย
ก็ฝากด้วยนะเดี๋ยวเราจะ ใครอ่ะ เมื่อกี้มาลุงดำเข้าไปแล้วนะฮะ
ไปดีกว่าเราไปดู breakfast ดีกว่า
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ลุงดำยังอยู่เลย
ป้า
เฮ้ยเขาบอกว่า
breakfast อยู่ไหน
เช้ามี breakfast นะ
ตรงไหนอะห้องนี้เหรอ
เขาบอกแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ปะ มันจะได้เดินขึ้นไป
ข้างบนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยขึ้นไปกิน
น้ำยังไม่ไหลเลยอ่ะ
ฮะน้ำไม่ไหล
ลองเปิดแล้วน้ำไม่ไหลโชคดีอาบก่อน
อ้าวน้ำไม่ไหลแล้วกูขี้ไงวะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ยัง ขี้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ก็รอบสุดท้ายไงก่อนที่เราจะกดไง
พี่ได้อยู่ เนี่ยตักน้ำนี้ไป
น้ำไหนไป มา
ว่ายมา
What's your name? Bob. Bob. My name is Hui. Where you come from? England.
ลูกหมาว่ายน้ำ
จูเนียร์มาแอบจูเนียร์มาแล่เล่นน้ำ
เนี่ยเล่นน้ำป่ะมาเล่นน้ำสระน้ำนะเห็นป่ะ
Thai style mix. Thai style mix. Japanese. Yes.
ป้าถ่ายรูปดิ ป้า
นี่ Japan make TSC PO yes.
Yeah, from Japanese. Japanese flower. No, Japanese style.
Okay.
โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เจ๋งพากเพียรในวันที่ 12 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้เราก็ กำลังจะเดินทางจากเกาะพะงันนะครับ ไปเกาะเต่านะครับ เพื่อไปประชุมสัมมนากับ ลุงดำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกัญชานะฮะ ทางการแพทย์ทางการปลูกทางการอะไรก็ว่ากันไปเรื่องเป็นเรื่องของ อย่างเป็นทางการแล้วกันต้องไปนะก็ดูบรรยากาศภายในเรือ นะครับ มองกล้องมากเดี๋ยวจะปวดหัวกระบาล นะฮะ
เดี๋ยว
ก็
เดี๋ยว อันนึง
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเรือกันครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีปัญหาอยู่หนึ่งท่านนะครับ ก็คือคุณแม็กกี้ นะฮะ <laughs> คุณแม็กกี้ยังไม่ได้เอาโทรศัพท์ยื่นไปให้เขาเพื่อรับตั๋ว
ไม่มีตั๋วเลย
ก็ยังครับ
เขามายืนอยู่ข้างล่างทำไมตั้งนาน
ก็นั่นแหละครับเขาก็ยืนบ่นไปบ่นมานึกนี่นั่นนู่นนี่นึกว่าจะมีคนจัดการให้ <laughs> นะครับ ไม่มีคนจัดการให้ก็เคาะโทรศัพท์อยู่กับเขา <laughs> โอเคครับ
ยังขาดตั๋วอยู่คนหนึ่งเหรอครับ
ครับผม
ไม่ได้ตั๋วอยู่คนใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่ตั๋ว
เรียกว่าโมโหตัวเองครับ
เอาให้เพื่อนได้เลยครับผม
เฮ้ย ตั๋วเหลือใบหนึ่งมันมายังโทรหามันเด้
นี่อยู่ข้างหน้านี่เราดิ
อ่ะ นี่ได้ตั๋วเหลือใบหนึ่ง เฮ้ยตั๋วเหลือใบหนึ่ง อยู่นี่ อ่ะ ครับผม
เรียกกลับมาเลยเรียกกลับมาเลย
เออ โอเคโอเคโอเคครับ
เราก็มา
ความทรงจำเก็บไว้นะ เดี๋ยวก็มาอีก
โอ้ย
ถ่ายเรือรบ
ไม่มีใครมาส่งให้เรา การจะไม่ การจะไม่น่าเบื่อ แต่ ทำไมไม่ทำเพราะว่า พระวัดหนึ่งมันทำไม่ได้ ก็เลยทำอย่างนี้ก็ ก็ ตอนนี้ก็อาจจะต้องมา ทาง เรามากขึ้นเพราะว่า ตัวแทนจะช่วยกัน การค้า
นะครับก็ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากเกาะพะงันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูบรรยากาศนะฮะสถานที่ที่เราขึ้นไปอยู่กันนะครับนี่ นะฮะ
ตอนนี้เรา นำเข้ามาของประมาณ50 คนบางคนเราบางคนกลัว ไม่กล้าไปขอ นะ ไม่กล้าไปขอ ครอบครัว เขาต้องการหมดอะเขารู้หมดอะ ก็ฝากสาวกไปด้วยนะ ตอนนี้ ผมอยากให้สาวก
นะฮะเราก็ทีมงาน รถตู้นะครับ จะเดินทางไปเกาะเต่าต่อไปนะฮะเดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรเราก็จะเก็บภาพถ่ายทอดให้กับFC ได้ทราบกันนะครับตอนนี้ โอเค พวกกันทั้งนั้นนะฮะรู้สึกว่าเที่ยวบินนี้ สายเขียวทั้งนั้นโอเค
ถ่ายกันก่อน ก็คือเมาเลย